สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงแถวบริเวณ สองพันหกร้อยหกสิบ ถึง สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ จากสภาวะความตึงเครียดของสงครามระหว่างอิสราเอลและเลบานอน โดยล่าสุดนายอัสซัน นัสรัลเลาะห์ ผู้นำติดอาวุธอิซบัลเลาะห์ของเลบานอนได้เสียชีวิตแล้ว หลังจากอิสราเอลโจมตีทางอากาศในเขตชานเมืองทางตอนใต้ของกรุงเบรุต ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในวันศุกร์ได้แก่ Core พี ซี อี Price Index Month on Month ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์ ขณะที่ Reverse ยู โอ เอ็ม Customer Sentiment ออกมาเพิ่มขึ้นจากที่คาดการณ์ โดยวันนี้ตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Chicago พี เอ็ม ไอ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะออกมาใกล้เคียงเดิม และติดตามการถ้อยแถลงของนายเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดในคืนนี้ โดยภาพรวมตลาดส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดดอกเบี้ยได้อีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปีนี้ และส่วนลดดอกเบี้ยต่อเนื่องอีกในปีหน้า ขณะที่ทางด้านเศรษฐกิจของจีนยังคงอ่อนแอลง โดยจีนกำลังพิจารณาอัดฉีดเงินทุนสูงสุด หนึ่ง ล้านล้านหยวน ประมาณ สี่จุดหก ล้านล้านบาท เข้าสู่ธนาคารของรัฐ เพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจ ซึ่งที่กำลังชะลอตัว ขณะที่ด้านญี่ปุ่น นายชิเงรุ อิชิบะ อดีตนายก อดีตรัฐมนตรีกลาโหม ชนะการเลือกตั้ง หัวหน้าพรรคเสรีประชาธิปไตย และเตรียมขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของญี่ปุ่น สำหรับภาพรวมด้านเศรษฐกิจไทย วันนี้ถือเป็นวันสุดท้ายสำหรับการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น ให้แก่กลุ่มเปราะบาง ดัชนีดอลลาร์ภาพรวมยังคงทรงตัวอยู่ที่ระดับต่ำกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง จุด โดยวันศุกร์เปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยจุดห้าเก้า จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง หนึ่งร้อยจุดหนึ่งหก ถึง หนึ่งร้อยจุดแปดแปด จุด และปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยจุดสี่สอง จุด ขณะที่เช้านี้ทรงตัวอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยจุดสี่หก จุด ขณะที่ค่าเงินบาทยังคงแข็งค่าต่อเนื่อง โดยเช้านี้อยู่ที่ระดับ สามสิบสองจุดสองเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ แข็งค่าสุดในรอบ สอง ปี ใกล้จุดต่ำสุดเดิมที่ระดับ สามสิบสองจุดศูนย์แปด ต่อดอลลาร์ เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง ดังนั้นมองว่าหากค่าเงินบาทหลุดระดับ สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์ลงมาจะมีแนวรับถัดไปที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ อย่างไรก็ดี การที่ค่าเงินบาทแข็งค่าจึงส่งผลให้ทำให้ราคาทองคำไทยราคาปรับตัวสูงไม่มากนัก ราคา โดยราคาทองคำกลับมาทรงตัวอยู่แถวบริเวณ สี่พันหกร้อย บาทต่อบาททองคำ หลังจากที่ขึ้นไปที่ระดับ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทต่อบาททองคำได้ในระยะสั้น วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ภาพรวมราคาทองคำยังเป็นแนวโน้มทิศทางขาขึ้น โดยวันนี้คาดว่าจะมีกรอบแนวรับในระดับระยะสั้นที่ระดับ สองพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ สำหรับ Gold Line Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สองพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ สี่หมื่นสามร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ สี่หมื่นเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สองพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันหกร้อยสามสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ แนวต้านที่สอง สองพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ